ขออนุญาตแจกเจลครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมามาชมนะครับ ภารกิจของประธานอสมชุมชน ราชพฤกษ์ร่วม
ป้าเดี๋ยวเอาแบบถุงให้ถุงเติม เดี๋ยวเอาถุงเติมลูก ครับผม ขอบคุณครับ
แจกไปถ่ายไปนะครับ ตอนนี้คุณเจนนี่กับ
ขอบคุณครับพี่ครับแจกเจล
ประธานหมู่บ้านกับประธานอสมนะครับกำลังแจกเจลนะครับ
สวัสดีครับแจกเจลนะครับของเราครับ
เอ๊ะ
แต่ตรงไหน อุ้ย วางไงดีแบบนี้ โอเค เดี๋ยวได้หลอดด้วยเอาเจนนี่ให้เขาหน่อยอยากหลอดให้เด็กหลอดให้เขาหน่อย เดี๋ยวพี่แป๊บนึง โอเคครับมานี้อยู่กันยัดไปเลยสองหลอดครับผม ขออนุญาตแจกเจล มีคนอยู่ไหมเอ่ยบ้านนี้ พี่ครับมีคนอยู่ไหมครับ ไม่มี ใส่ตู้ให้นะครับเนี่ยสองหลอด บ้านนี้ไม่มีใครอยู่มีใครอยู่ไหมเอ่ยไม่มียัดไปเลยนะครับสองหลอดนะครับ แจกเจลแจกเจลนะครับ โอ้มา บ้านนี้ไม่มีใครอยู่นะครับเดี๋ยวยัดใส่ตู้จดหมายไปลูก ไม่ต้องหา จากบริษัทเอวนายนะครับแจกโดย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับภารกิจประจำเช้าวันนี้นะครับก็เดินอีกไกลทีเดียวนะครับ
อาจารย์บารเมศนะครับชมรักลูกสี่กับคุณพินิจแก้วสว่างนะครับนะครับแจกกันแบบเต็มที่พี่ครับขออนุญาตแจกเจลนะครับ พี่ครับมีคนอยู่ไหมเอ่ย ไม่มี ผมขออนุญาต
แถมท้ายสักหน่อยนะครับสำหรับภารกิจท้ายหมู่บ้านนะครับว่าไปถึงไหนกัน
หยิบเอาเลยนะครับหลังตู้นะครับ สองหลอดนะครับเอาวางให้เลยนะครับ อ่าเราแจกเจลครับแจกเจล เจลมาโอเคนะครับในสองหลอดนะครับ จ้าโอเคมันหอมมากพี่ใช้มือนุ่มเลย จากว่าจะเอวนะ วางไว้หลังตู้สองหลอดเลยนะครับ โอเคนะครับ ปลูกใหม่ปลูกใหม่โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตแจกเจลนะครับ โดยอาจารย์บารมี โอเคนะครับ ทางบริษัทเอวนายใจดีนะครับให้มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคแบตหมด แป๊บเดียว ขออนุญาตแจกเจลนะครับ แจกเจลสองหลอดนะครับแบบพกพานะครับวางไว้หน้าบ้านนะครับพี่
มีเสียงนกร้องด้วยนะครับ <laughs> ก็เดินมาจนถึงท้ายหมู่บ้านแล้วนะครับ
ออกดีจังเลย ขออนุญาตแจกเจลนะครับสองหลอดนะพี่ วางไว้ให้เลยครับ
ทำงานเหนื่อยก็ต้องพักก่อนนะครับ รองเท้าคนทำงาน
สนใจหน่อยก็นี่นะ
อืม นินปลาทับทิมก็มีนะครับ หมู่บ้านเรา ขายถึงหน้าบ้านเลย ตอนนี้เรามีนักสำรวจนะครับ ขึ้นมาปฏิบัติการ ขนฟูเชีย ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ยังกับสิงโตเลย
กินแล้วสบายใจ มีคนอยู่เดี๋ยวยัดหมดเลยครับไปตู้แล้วก็เมื่อกี้ก็สว่างผมจำมาแล้วนะครับ ครับผม สวัสดีครับขออนุญาตแจกเจลนะครับ สองหลอดมามาให้เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตแจกเจลนะครับสองหลอดนะพี่ คึ้มมากดีมากเลย